ผูกวัดเกาะนะ
แกเรียนมาจากพ่อชุย
อ๋อแต่แกแก่กว่าอาจารย์พรเยอะเหมือนกันใช่ไหม
อาวุโสกว่าสิ
เออแกรุ่นพ่อแดงใช่ไหมพ่อผูกอ่ะ
แกตายไปเป็น
น่าจะได้เนาะ
ผมไม่รู้
น่าจะไล่ๆแหละนะดูจากรูปอ่ะ ลุงทันแกเราพ่อผูกอ่ะ
ฐาน
อืมเป็นไงเก่งไหม
ก็เรียกว่าเก่งไง ผมบอกว่าอาจารย์ ออกเหรียญดู อุตส่าห์เรียนมา นี่เรียนมาจากหลวงพ่อชุยเนี่ยยังไม่ได้ออกเลยเอา อยากได้ก็ไปทำเหรียญมา
อ๋อแล้วใครเป็นคนสร้างให้อ่ะ
ก็คนมีทหารนะมาทหารคนช่วยกันเอาถามว่าใครเอามั่งคนละเหรียญสองเหรียญอะไรก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็ นั่นแกพิธีของแกอย่างนึงแกกอดบาตรปลุก3 ทุ่มนะยัน6 โมงเช้า เพราะอาจารย์ภูก็กอดเรื่อง
อ๋อคล้ายๆพ่อแดงเลยนะเหมือนกอดแบบจับบาตรจับเออ
มันยังไงก็ไม่รู้กันมาว่า อ้าว ออกไป
ใช้ได้แล้ววันเดียว
เวลาทำได้ออกไป พรุ่งนี้6 โมงเช้ามา
อืม
โอ้อาจารย์ กอดบาตรต้องอย่างนี้
อ๋อ
เรียนมาอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้ <laughs> ว่าอย่างเงี้ย
<laughs> พ่อผูกตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็กๆ จะเป็นหมอยาด้วยแบบปูแก้วอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ่าเห็น ก็ปู่แก้วนี่ปู่แก้ววัดก็มาถ่ายรูปอยู่ในวัดก่อนนี่ สงสัยลูกศิษย์ปู่แก้วอ่ะพ่อกอดอ่ะ
อะไรเราก็ไม่รู้อะแต่แกบอกแกเรียนมาจากพ่อฉุย
อ๋อพ่อฉุยองค์เดียวล่ะ
ไม่รู้แกพูดอย่างนั้นว่าอุตส่าห์เรียนมาจากพ่อฉุยแกพูดอย่างเงี้ย
อื ม